การเรียนออกแบบตกแต่งภายในในช่วงมหาลัยใช้เงินเท่าไหร่ รู้ไว้จะได้ไม่ต้องไป drop ระหว่างเรียน สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับมิ้นมิลเลียนนักออกแบบตกแต่งภายในคลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงค่าใช้จ่ายในตอนเรียนมหาลัยนะคะในตอนเรียนมหาลัยเนี่ยก็ใช้ค่าใช้จ่ายเท่าที่จำได้เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะมาแจกแจงมาคุยให้ฟังค่ะว่าค่าใช้จ่ายที่เรียนออกแบบตกแต่งภายในเนี่ยมันมีอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างเพื่อนๆรู้ไว้น้องๆรู้ไว้จะได้คำนวณไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องไป drop นะคะระหว่างที่เรียนไปแล้วเพราะว่าเพื่อนของมินิเรียนหลายคนเนี่ยก็ไม่ไหวไงค่าใช้จ่ายมันมันเยอะนะคะก็ไม่มีใครรู้เนาะว่าการเรียนสาขาเนี้ยมันไม่ใช่สาขาที่แพร่หลายนะว่าการเรียนสาขาเนี้ยมันมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คือไม่มีไม่มีใครเตรียมตัวไว้อะคนที่แบบที่บ้านไม่ค่อยมีกำลังทรัพย์นะคะก็เอ่อหลายคนนะคะที่ต้อง drop ระหว่างที่แบบเรียนไปแล้วปีหนึ่งปีสองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็วันนี้มาคิดค่าใช้จ่ายการเรียนออกแบบตกแต่งภายในในช่วงมหาลัยกันค่ะอ่ะมาขอขอตัวช่วยนิดนึงนะคะขอเออกับเปิดสมุดจดนิดนึงนะคะว่าเออจะได้เรียบเรียงถูกนะเพื่อนๆคนนะคนที่อยากเรียนตกแต่งภายในนะคะหรือน้องๆนะคะอ่ะเรามาเริ่มจากอะไรดีล่ะเอาเป็นใน part ตรงๆของปีมิเลียนเลยนะคะก็เรียนรัฐบาลเนาะมหาลัยรัฐบาลอ่าค่าใช้จ่ายค่าเทอมค่าเทอมเนี่ยตอนนั้นนะคะก็อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน แต่ว่าจำได้ว่าหลังจากที่แบบเรียนไปสักพักหนึ่งนะคะรุ่นน้องปีหนึ่งเนี่ยก็ขยับมาอยู่ที่ สองหมื่น ก็ตีไปปัจจุบันเท่าที่รู้นะคะก็ประมาณ สองหมื่น นะคะอ่ะค่าเทอมนะคะหนึ่งค่าเทอมอ่าเทอมละ สองหมื่น นะคะปีหนึ่งก็ สี่หมื่น ค่ะปีหนึ่ง สี่หมื่น นะคะ สี่หมื่น บาทต่อปีเรียนสี่ปีอ่าสี่ปีนะคะขอขึ้นเครื่องคิดเลขตัวช่วยด้วยนะคะ อ่า สี่หมื่น สี่ปีแสนหกค่ะค่าเทอมทั้งหมดนะคะหนึ่งแสนหมื่นบาทมา ต่อรายการที่สองนะคะค่าใช้จ่ายที่สองเป็น อ่าค่า ค่าอุปกรณ์ละกันอุปกรณ์ที่พูดถึงเนี่ย เข้าไปปีหนึ่งเนี่ยควรจะมีทีสไลด์โต๊ะเขียนแบบนะคะเพราะว่าเราจะต้องหัดเอ่อเขียนแบบด้วยมือก่อนนะคะก็จะเป็นพวกโต๊ะโต๊ะเขียนแบบโต๊ะ draft นะคะหรือทีสไลด์เก้าอี้ โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กนี่ก็สำคัญก็คือทำรายงงรายงานเนาะก็โต๊ะเขียนแบบเนี่ยถ้าจำไม่ผิด เอ ศูนย์ หรือ เอ หนึ่ง อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะคะอ่า สี่พันห้าร้อย โต๊ะเขียนแบบนะคะเก้าอี้ตีไป หนึ่งพันสองร้อย อ่ะเก้าอี้โต๊ะเก้าอี้ หนึ่งพันสองร้อย นะจ๊ะอ่าต่อไปก็คืออ่ะคอมคอมเอาคอมที่สเปคแบบแรงๆหน่อยเนาะใช้ไปเลยสามปีสี่ปีใช้ไปเลยสามปีสิบปีนะคะก็โน้ตบุ๊กประมาณอ่า สามหมื่นห้าพัน อ่าเพราะว่าสเปคของ คอมที่เราใช้เนี่ยจะต้องสูงนิดนึงเพราะว่ามันเขียน แคด มันหนักเนาะเขียน แคด เขียน สาม ดี เขียนภาพสามมิติพวกเนี้ยโปรแกรมมันจะหนักเครื่องนะคะทำให้เครื่องพังไวนิดนึงนะคะอ่ะต่อไปพวกสีน้ำพู่กันกระดาษก็คือมันเป็นของสิ้นเปลืองที่แบบซื้อบ่อยอะพวกเนี้ยปากกาเขียนแบบเอ่อดินสอเขียนแบบโม่สำหรับเหลาดินสอตีไปคร่าวๆประมาณอ่ะ สามพัน แล้วกันสตาร์ทนะสตาร์ทอุปกรณ์ที่ต้องใช้อ่ะสรุปค่าใช้จ่ายอุปกรณ์ที่ต้องใช้ สี่พันห้าร้อย โต๊ะเขียนแบบเก้าอี้ หนึ่งพันสองร้อย บวก สามพันห้าร้อย คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก สามหมื่นห้าพัน บวกอุปกรณ์เบตเตอร์เลตพู่กงพู่กันสีน้ำกระดาษอ่ะตีไป สามพัน ค่าใช้จ่ายรายการที่สองนี้นะคะอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะต่อมาค่ะคือค่าหอพักค่าหอพักเนี้ยก็คือจะตีไปกลมๆสำหรับคนที่อยู่คนเดียวนะคะไม่มี roommate นะคะก็ตีไปกลมๆไว้ก่อนนะคะสำหรับคนที่มี roommate มันก็หารสองอะเนาะอ่าสามค่าใช้จ่ายหอพักนะคะที่อยู่อาศัยก็เลือกใกล้มอหน่อยก็จะราคาสูงหน่อยนะคะก็ตีไปนะคะอ่าค่าหอพักเนี่ย สี่พันห้าร้อย นะคะ สี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะค่าน้ำค่าไฟตีไปอ่ะพันหนึ่งก็เป็นเดือนนึงเนี่ยค่าใช้จ่ายค่าหอพักค่าน้ำค่าไฟก็เป็น ห้าพันห้าร้อย บาทห้าร้อยบาท เอ้ย ห้าพันห้าร้อย บาท สี่ปีนะคะทุกคนดูค่าใช้จ่ายต่อปีก่อน ห้าพันห้าร้อย คูณ สิบสอง หกหมื่นหกพัน ต่อปี ไม่อยากจะคิดถึงสี่ปีเลยนี่ตอนที่เรียนอยู่ก็ไม่เคยมาคิดค่าใช้จ่ายตรงนี้นะไม่รู้บอกอย่างที่บอกไปว่าก่อนเรียนไม่รู้ว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเรียนจบมาแล้ว สามสี่ ปี พอมาทำ YouTube นี่ก็อยากจะแบ่งปันนะคะให้แบบคนที่อยากจะเรียนเนี่ยน้องๆที่อยากจะเข้ามาเรียนออกแบบตกแต่งภายในเนี่ยได้รู้ค่าใช้จ่ายมันเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันถ้าเกิดว่าแบบเออไม่ได้มีค่าใช้จ่ายตรงนี้มันก็อาจจะทำให้แบบอย่างที่บอกไปว่าเพื่อนหลายคนก็คือ drop กลางคันนะคะเข้าเรื่องต่อ ต่อปีค่าใช้จ่ายห้องพักและค่าน้ำค่าไฟคูณสี่ปีเข้าไปก็คือ สองแสนหกหมื่นสี่พันเฮ้ยมันเยอะเหมือนกันนะเออนี่มีค่าล่วงหน้าค่าล่วงหน้าอะไรรวมๆไปแล้วกันอะสองแสนหกหมื่นสี่พันสี่ปี พอย้อนกลับไปแล้วโอ้ใช้เงินเยอะนะเนี่ยต่อไปนะคะอ่าก็เป็นค่ากินละกันค่ากินอ่ารายวันนะคะก็ตอนนั้นเท่าที่จำได้นะคะคุณแม่ให้อาทิตย์ละ สี่พัน บาทเอ้ยพูดผิดโอ้ยไม่ได้ให้เยอะขนาดนั้นให้อาทิตย์ละ หนึ่งพัน บาทเดือนหนึ่งก็คือ สี่พัน บาทอ่ะคูณสิบสองสิคูณหนึ่งปี สี่หมื่นแปดพัน บาทอ่ารายการที่สี่ค่ากินค่าใช้จ่ายรายวันนะคะค่าข้าวค่ากินรายวันต่อปีเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทสี่ปีล่ะเท่าไหร่ หนึ่งแสน เก้าหมื่นสองพัน บาท เฮ้ย นี่ขนาดกินประหยัดแล้วเนี่ยอาทิตย์ละพันเองอะก็ตกวันละร้อยร้อยกว่าบาทอะเออต่อปีมันรวมมันก็เยอะนะ นี่ยังไม่ได้แบบบวกค่าขนมขนมอะไรอย่างงี้แต่ว่าเอาไปแบบกลมๆไปต่อค่ะ ไปต่อยังไม่จบอะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะคะ ก็คือการเรียนพวกเนี้ยมันเหมือนแบบตลกอุปกรณ์อะคือใช้อุปกรณ์เยอะมากทั้งค่ากระดาษชั้นอ้อย ค่ากาว ค่าซีล็อกเออเอกสารการเรียนรู้ของต่างประเทศที่อาจารย์เอามาให้เรียนนะคะอ่าแล้วก็ดินสอยางลบสีปากกาปากกาตัดเส้น คือแบบอุปกรณ์เราจะเยอะมากนะคะ ก็ตีต่ำๆนะ ต่ำๆสักอาทิตย์ละพันห้าแล้วกัน จริงๆค่ากระดาษชั้นอ้อยก็เลยแล้วถ้าเมื่อไหร่ทำรายงานแบบโมเดลแบบคนเดียวเงี้ยก็นะ แต่ว่าโชคดีที่อาจารย์เมตตาบ้างนะคะ ที่แบบให้ทำแบบงานกลุ่มนะคะ ก็งานกลุ่มโมเดลกลุ่มก็เฉลี่ยค่าใช้จ่ายกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณไปปะอาทิตย์ละพันห้าอ่ะอาทิตย์ละพันห้าพันห้าร้อยบาทต่ออาทิตย์ค่าอุปกรณ์ทำโมเดลโมเดลอะไรเงี้ยค่าอ่ะพันห้าต่ออาทิตย์เดือนหนึ่งอ่ะพันห้าร้อยคูณสี่เดือนหนึ่งหกพันจ้าเดือนหกพันคูณสิบสองสิคะหนึ่งเจ็ดหมื่นสองพันบาทต่อปีคูณสี่ไปไปต่อเลยคูณสี่สองแสนแปดหมื่นแปดพันบาทเฮ้ยอุปกรณ์ใช้แล้วทิ้งด้วยนะต่องานต่องานคือโมเดลตัดเสร็จส่งอาทิตย์นั้นก็จบเลยส่งแล้วก็คือได้คะแนน A B C ก็แล้วแต่แล้วแต่งานอะอะเห็นแล้วใจหายอะเข้าอุปกรณ์ไปแล้วนะจ๊ะโอ้เยอะเหมือนกันนะหลักๆเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยค่าใช้จ่ายพวกนี้แหละมีอะไรอีกหรือเปล่านะ ก็แบบพวกค่าดูงานค่าไปดูงานตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆหรือไปสเก็ตงานตามวัดที่แบบออกไปนอกพื้นที่อะไรเงี้ยก็ให้อยู่ในพันห้าแล้วกันเนาะเป็นค่าแบบอุปกรณ์เบ็ดเตล็ดโมดงโมเดลอะไรเงี้ยไปแค่นี้ก็เยอะแล้วนะคะลองมารวมกันไหมว่าคร่าวๆค่าใช้จ่ายที่เรียนออกแบบตกแต่งภายในในมหาลัยรัฐบาลนะคะจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะต้องวงเล็บรัฐบาลนะคะถ้าเป็นเอกชนค่าเทอมคุณก็คงจะแบบเออเทอมละประมาณ สี่ห้าหมื่นหรือ หกหมื่น แล้วแต่ที่นะก็คือใครนะคะที่อยากจะเรียนก็ศึกษาเอ่อมหาลัยที่อยากจะเข้าไปเรียนให้ชัวร์ๆว่าค่าใช้จ่ายต่อเทอมเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเรามารวมกัน เฮ้ยทุกคน ออกมาแล้วนะคะเลขที่ออก เลขที่ออกคือ เก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท เก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ นี่เป็นค่าใช้จ่ายอย่างต่ำนะคร่าวๆนะยังไม่มีแบบไปกินขนมไปนู่นไปนี่กับเพื่อนอะไรอย่างนี้เลยนะเยอะเหมือนกันนะเฮ้ยค่าใช้จ่ายในการเรียนออกแบบตกแต่งภายในนะคะอันนี้ก็เป็นของมอรัฐบาลคร่าวๆอยู่ที่ เก้าแส นสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ประมาณนะ ก็เอ่อมันเป็นค่าใช้จ่ายที่ก็ถือว่าสูงด้วยแบบว่าเราต้องแบบเรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริง ตัดโมเดลจริงนะคะ วาดจริง วาดเสร็จก็ส่งแล้วก็คือได้คะแนน มันเป็นสาขาที่เรียนค่อนข้างหนัก เพราะว่าแต่ละวิชาเนี่ยก็ให้งานที่แบบ fix เวลาการส่ง มันเป็นการฝึกด้วยแหละ มันเป็นการฝึกก็คือมันเป็นข้อดีที่แบบเหมือนกับฝึกความอดทนเราฝึกการ manage เวลา ฝึกเอ่อฝึกมือ ฝึกสมอง ฝึกอย่างอ่ะ มันแลกมากับอ่าประสบการณ์ มันทำให้แบบเราพอเราออกมาข้างนอกเราแข็งแกร่งนะ เพราะว่าเราโดนแบบบีบมาเยอะ ค่าใช้จ่ายก็เยอะนะคะ ก็ถามว่าเอ่อค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนี้ ระหว่างเรียนเนี่ยทำงานไปด้วยได้ไหม ระหว่างเรียนคำตอบคือไม่แนะนำให้ทำงานไปด้วยระหว่างเรียน เพราะว่าคุณอาจจะทำงานส่งอาจารย์ไม่ทัน เพราะว่าคุณหมดแต่ทำงานนอกหาเงินมาจ่ายค่าเทอม คือมันต้องแบบคนที่แบบถึกมากๆแบบมัน manage เวลาเก่งมากๆ อันนี้ก็คือไปประเมินความสามารถของแต่ละคนได้เลยตัวเองนะอยากจะอยากชอบเรียนมากๆเลยสาขาเนี้ยแต่ว่าทุนทรัพย์ไม่ถึงก็คืออยากทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ส่วนมากเพื่อนที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็คือจะไม่ค่อยจบนะคะ มันมันยังไงอ่ะมันทำแค่ทำงานส่งอาจารย์อ่ะเราก็ไม่ค่อยได้หลับได้นอนกันแล้ว แล้วรับงานนอกอีกมันก็กลายเป็นว่าเวลามันไม่พออ่ะฉะนั้นก็อันเนี้ยค่าใช้จ่ายรู้แล้วนะคะว่า เก้าแสนกว่าบาทเนี่ยสำหรับเรียนออกแบบตกแต่งภายในสี่ปี แล้วแต่ละมหาลัยก็ไม่เหมือนกันนะบางบางมหาลัยก็อาจจะห้าปี หรือว่าค่าเทอมแต่ละมอก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นนะคะ วันนี้มาคิดค่าใช้จ่ายของการเรียนออกแบบตกแต่งภายในให้ดูเบื้องต้นแล้วนะคะ ก็ เก้าแสนกว่าบาท คลิปนี้นะคะ ใครอยากที่จะเรียนสาขานี้ก็ดูแล้วประเมินตัวเอง ดูว่าไหวไหม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและช่อง Mint Million Channel จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องงานออกแบบตกแต่งภายในให้ฟังเป็นประจำเลย ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าได้สาระอะไรก็ เป็นประโยชน์มากเลย ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตาม บ๊ายบาย